เอาเลยครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับทางเซิร์ฟ Japan นะครับผมได้มีการประกาศนะครับตัวละครโดคังตัวล่าสุดนะครับผมที่จะมาเป็นตู้กาชาให้เรากดนั่นเองนะครับผมในเดือนหน้านะก็น่าจะเป็นประมาณวันพุธปะก็น่าจะมาแล้วนะคือทางด้านของโกคูซูเปอร์ไซย่าก็อดแล้วก็ป๋าเบนั่นเองนะครับโอ้โหเป็นตัวละครคู่นั่นเองนะครับสามารถที่จะสลับตัวออกมาได้นะครับโอ้โหโคตรเท่เลยเพื่อนดูดิ คือตอนแรกมันหลุด ผมเห็นข่าวแล้วนะครับมันมีการหลุดมานะครับของทางด้านโกคูนะครับแต่ไม่คิดว่า ลุงพันจะเล่นมุกนี้เลยนะครับคือการสลับตัวออกมานะครับโอ้โหแล้วผมบอกเลยว่าการ์ดสวยมากๆเลยนะครับในหน้าคู่อ่ะโคตรสวยเลยอย่างที่เพื่อนเห็นเลยนะครับก็โอ้โหสุดยอดเปิดแน่นอน <laughs> ผมบอกเลยว่าตัวนี้ผมเปิดแน่นอนนะครับถ้าไม่ตายยังไม่ดูนะแต่เปิดแน่นอนคือมันสวยมากจริงๆทั้งโกคูและป๋าเบเลยนะครับแล้วก็ตอนแรกผมคิดว่าน่าจะเป็นโกคูกับเจฟีดด้วยแต่ไม่ใช่ครับเผื่อเจฟีดอาจจะมาเป็น LR นะเดี๋ยวรอดูกันได้เลยนะครับก็โอเค วันนี้เราก็จะมาพรีวิว skill ของทางด้านโกคูแล้วก็ป๋าเบรวมถึงมันจะมีจากโก้อีกตัวหนึ่งเนาะโอเคมาดูนะครับว่าโกคูกับป๋าเบตัวนี้จะโหดเหี้ยมขนาดไหนนะฮะผมก็โอเคไปที่ Leader Skill ของทางด้านโกคูแล้วก็ป๋าเบก่อนเลยนะครับผมจะนำทางด้าน Real of God นะครับแล้วก็ Master Evolution นะครับคลิกบวก3 HP Attack and Defense บวกไปเลยนะครับ 170% นะครับและก็ยังมีอีกตอนนี้เขาเรียกว่าอะไรเข้าสู่เจนใหม่เป็นที่เรียบร้อยแล้วตัวละครที่ออกมาหลังจากนี้นะฮะจะมีการ พ่วงเขาเรียกว่าอะไรพ่วง category มาจะนำ 200% เลยคือ จะนำเขาเรียกว่าอะไรตัวละครที่อยู่ใน cat เพียวไซย่านะครับจะได้ Attack and Defense บวกไปเลยนะครับ 30% แม่เจ้ายังเถื่อนผมบอกเลยโคตรเถื่อนเลยนะโอ้โหและ cat Master กับ cat Real of God นี่คือมีแต่ตัวเก่งเลยเพราะ Real of God นี่โอ้ว้าว Real of God นี่7ปีนะครับอยู่ใน cat นี้ด้วยนะครับโอ้โหโคตรเถื่อนบอกเลยนะฮะมาดูท่าไม่ตายนะครับของโกคูนะครับ Super God Flash นะครับก็ทำการเพิ่ม stack พลังโจมตีนะครับผมเนาะก็เฉยๆนะเฉยๆ Passive Skill มาดูทีเด็ดที่ Passive Skill ดีกว่านะครับผมก็จะมีการเปิดนะครับแอนิเมชันนะครับโอ้โหช่วงนี้กำลังฮิตเลยนะครับเป็นการเปิดแอนิเมชันนะครับผมเนาะจะใช้ได้เพียงแค่1ครั้งเท่านั้นนะครับไม่ใช่เด็กมันจะมีแค่ออกมาให้เราดูแค่เพียงรอบเดียวเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรตัวละครนะครับหลังจากที่แอนิเมชันนี้ปรากฏใช่ไหมจะทำการโจมตี เพิ่มคีบวก3นะครับแล้วจะทำการโจมตีเพิ่มแถมในการที่ ตัวละครตัวนี้โจมตีเพิ่มนะครับ มีโอกาสที่จะเป็นท่าไม้ตายด้วยคือ high change เลยนะ ถึง 3 turn แรกที่ออกมาเลยนะครับ หมายความว่าอะไร หมายความว่าตัวละครตัวนี้ครับ ออกมาปุ๊บนะครับผมเนาะคีบวก 3 ไปเลยครับ แถมตีเบิ้ลแน่นอนว่าการันตีตีเบิ้ลแน่นอนนะครับผมแต่เสียดายนิดนึงนะคือมันเป็นสีม่วง คือถ้าเกิดเป็นสีอื่นอะเป็นสีแดงนี่คือโหก็คงจะเก่งเกินนะเออจริงไหมคือลุงบันกะให้เราเปิดหลายๆค่ะให้เราเปิดหลาย ๆ ตัวเว้ย <laughs> เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเป็นสีแดงมันจะโหดเกิน เพราะว่าเนี่ยแค่ออกมา 3 turn ใช่ไหมการันตี เอ้ยไม่ใช่การันตีมีโอกาสที่ตีเบิ้ลเลยนะครับผมแล้วก็ Attack and Defense บวกไปเลยนะครับ 150%นี่คือ stack ตั้งต้นที่โคตรโหดมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวนี้ตัวยุคใหม่ก็จะ 150 หมดแล้วนะ แล้วก็จะบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับผมอีก 50%นะครับ เมื่อตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายนั่นเอง โอ้โห คือ boost ไปเลยนะครับ 200%แบบโหดๆเลยนะครับ แถมยังไม่หมดเท่านั้นนะครับ ตัวละครโกคูนะครับผมจะทำการ stack พลังโจมตีและพลังป้องกันอีก 25%เมื่อตัวละครตัวนี้นะครับออกไปโจมตีนั่นเองนะครับ max สูงสุดคือ 100%โอ้โห คือ 3 turn แรกผมบอกเลยว่าโกคูอย่างเอาเลยครับ คือมันการันตีตีอยู่แล้วอ่ะมันก็คุณบวก stack ไปเลยนะครับ 50%ถูกไหม อันนี้คือคุณมองในแง่ที่คุณมาโจมตีก่อนนะ คุณโจมตีรอบแรกปุ๊บ 25%แล้วก็มันการันตีแน่นอนว่าคุณจะโจมตีอีกรอบนึงแต่จะเป็นท่าไม้ตายหรือเปล่า ไม่ว่ากันนะครับ ก็คือบวกไปแล้ว 50 ก็บวกไปแล้ว 200%นะครับ 200%บวกกับ Passive Skill อีกส่วนหนึ่งคือ Attack and Defense บวก 50%เมื่อโจมตีด้วยท่าไม้ตาย เท่ากับว่าตัวละครตัวนี้ stack ในการ boost สูงสุดของตัวเองจะอยู่ที่ 250%นะครับแม่เจ้า ยังเถื่อนนี่ยังไม่รวมกับการ stack พลังโจมตีเนี่ยตอนใช้ท่าไม้ตายอีกนะ <laughs> ผมบอกเลยว่าตัวนี้เถื่อนมากๆนะครับเป็นตัวที่เขาเรียกว่าอะไรจับ boost พลังโจมตีได้ค่อนข้างที่จะแรงมากๆเลยนะครับสำหรับโกคูนะคือโคตรโหด <laughs> โกคูโคตรเอาเลยนะครับ มาดู Exchange นะเป็นการ Exchange นะครับเป็นการเปลี่ยนตัวนะครับ จะใช้งานก็ต่อเมื่อ ผ่านไป 4 turn โคตรง่ายเลยเปลี่ยนตัวง่ายมากครับ เปลี่ยนแค่4 turn ก็เปลี่ยนเป็นเบจิต้าแล้วนะครับแจ่มหมดโคตรเลยนะครับผมแล้วก็ หลังจากที่เปลี่ยนเป็นป๋าเบออกมาแล้วนะครับ ถ้าไม่ตายป๋าเบจะทำการ boost พลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับผม 50% 1 turn โอ้โห คืออันนี้ตัวแข็งโป๊กเลยนะครับป๋าเบตามคอนเซปต์เลยนะเป็นแท้งของทีมนะครับ มาดูpassive นะครับหลังจากเปลี่ยนร่างนะครับเป็นป๋าเบออกมาแล้วนะครับผมมาดูนะครับป๋าเบนะครับผมจะทำการ random random คีเหรอ random คีนะครับผมทุกสีนะครับยกเว้นสีม่วงเป็น rainbow ก็คือเป็นสีรุ้งว้าวชอบ ผมชอบมากเลยตัวละครที่มีการเปลี่ยนลูกแก้วนะครับ มันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์กับทีมมากๆเลยนะครับใน 3 turn แรกที่ทำการเปลี่ยนตัวออกมาโอเคแจ่มนะครับ Attack and Defense บวก 150%นะครับตั้งต้นมาเหมือนโกคูเลย แล้วก็จะบวกอีก 50%เมื่อทำการโจมตีโดยท่าไม้ตายนะครับผมและจะทำการเพิ่ม คีบวก 1รวมถึง โอ้โหรวมถึงโอกาสในการติด critical คือ 25% นะครับต่อลูกแก้วรุ้งที่เก็บได้โอ้โห อุ้ย เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้คือ 25% เลยนะต่อลูกแก้วรุ้งที่เก็บได้นะครับผมโอ้โห ก็คือขอแค่เก็บลูกแก้วรุ้งใช่ไหมคุณก็จะมีโอกาสติดคีถึง 25% เลยนะครับแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับอีก 100% นะครับ เขาเรียกว่าอะไร ต่อการเก็บลูกแก้วรุ้งใช่ไหมเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยมันดูเพิ่มง่ายไปวะผมรู้สึกมันเพิ่มง่ายไปนะผมอ่านดีๆก่อนนะ เมื่อทำการเก็บลูกแก้วเมื่อเก็บลูกแก้วสีรุ้งก็บวกไปเลยเหรอไม่ได้เหมือนกับเขาไม่ได้บอกด้วยนะครับว่าจะต้องเก็บกี่ลูกนะครับเฮ้ย เอ้าหญิงก็คือเก็บแค่ขอแค่เก็บลูกแก้วรุ้งใช่ไหมตัวก็แข็งเลยนะฮะโอ้โห ง่ายไปเปล่าไม่ได้เก็บแบบ2ลูก3ลูกหรอ ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับจะทำการบวกพลังป้องกันอีก 50% นะครับเมื่อตัวละครตัวนี้นะครับเก็บลูกแก้วสีรุ้ง3ลูกหรือมากกว่าขึ้นไปนะครับโอ้โห เดี๋ยวนะทำไมป๋าเบมันผมชอบการติด critical ของป๋าเบมากๆเลยนะโคตรโหดผมบอกเลยป๋าเบโคตรโหดนะโอ้โหคือตัวนี้เป็นตัวละครที่ใช้ได้เลยและเป็นตัวละครที่คนที่เล่นเกมเร็วน่าชอบโดยเฉพาะโกคูนี่คือยิงรัวๆนะครับแต่โกคูจะเน้นไปทางเบิ้ลนะครับแต่ป๋าเบมีคิจะอัพอะไรดีถูกไหมจะอัพอะไรดีฮะคือเปลี่ยนป๋าเบก็ติดคิไงโอ้โหโหด นี่ตัวแรกนะผมเดียวเราไปดูตัวต่อไปนะผมนั่นคือจากโก้นะโอ้โหมายังไงไม่รู้นะแต่มาแล้วนะโคตรเท่เลยท่า Rider Kick มาเลยนะ โอเคมาดูจากโก้นะครับผม Leader Skill นะครับผม Ally of Justice นะครับผมก็คิบวก3 Attack and Defense บวก 130% เนี่ยจากข้างตู้นะฮะ ถ้าไม่ตายนะครับมีโอกาสเกรดโอ้โหเกรดเลยเหรอในการที่จะ stun คู่ต่อสู้นะครับใช้ได้เลยนะ คือแค่เห็นถ้าไม่ตายเนี่ยรู้เลยว่าตัวนี้เอาไปลง Super Battle Road ค่อนข้างที่จะโคตรเทพนะครับมาดู passive ของ skill นะครับผมคีบวก3 Attack and Defense บวก 140% ตั้งแต่เริ่มโอ้โหตั้งแต่ตั้งต้นเลยนะคีบวก3เลยนะโอ้โหโหดแล้วก็มีโอกาสเกรดในการที่จะหลบการโจมตีของคู่ต่อสู้นะครับเมื่ออยู่ในตำแหน่งแรกว้าวเกรดเลยนะ <laughs> อย่างเยอะนะฮะแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับในการที่จะหลบการโจมตีของศัตรูและนะครับเมื่อศัตรูโจมตีนะครับ Attack and Defense นะครับและAttack and Defense จะลบ 20% 2 turn ก็ต่อเมื่อตัวละครนี้นะครับผมอยู่ในตำแหน่งที่ 2 และ 3 นะครับผมใน rotation นั่นเองก็สบายๆครับเทพสายหลบนะครับตัวนี้ Attack บวก5 Attack บวก 60% เมื่อทำการโจมตีตัวละครตัวร้ายนะครับแล้วจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันอีก 20% นะครับต่อการหลบการโจมตีนะครับทับสูงสุด 80% สั้นๆ เมฟ จากโก้เป็นอีกตัวละครหนึ่งที่เทพสายหลบนะครับแบบนี้นี่น่าจะเอาไปหลบคู่กับ UI หัวขาวนะเพราะได้รู้เลยว่าใครเจ๋งกว่ากันนะต้องอย่างนี้ดินะครับผมจากโก้โอ้โหนี่เทพ Super Battle Road คนใหม่มาแล้วนะ โอเคนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูท่าไม้ตายก่อนเลยแล้วกันนะครับผมว่าท่าไม้ตายจะสวยขนาดไหนนะครับผมบอกเลยว่าท่าไม้ตายนี่คือต้องแบบต้องสุดแน่ๆครับผม เอาแล้วครับผมเรามาดูท่าไม้ตายกันดีกว่านะครับว่าจะสวยขนาดไหนนี่ท่าไม้ตายนี่ผมบอกเลยนะเป็นอีกหนึ่งสิ่งนะครับผมที่จะเป็นตัวเรียกแขกมากๆเลยนะครับ มาดูกันนะครับผม จากโก้ตัวแรกครับมาครับ โอ้โห Rider Kick เฮ้ย เดี๋ยวเฮ้ย เอาไปก่อนนะ เฮ้ยโคตรเท่ผมชอบท่านี้ว่ะเฮ้ย เฮ้ยโคตร จากโก้สุดยอดผมบอกเลยว่าจากโก้สุดยอดโคตรฮาเลยตัวนี้ไม่ขายขำจัดๆเลยอ่ะ เฮ้ย โคตรเท่เลย ผมโอ้ชอบทุกท่าเลยนะชาโก้แจ่ม ฮาอันนี้สายฮาครับ มาดูโกคูเวจิต้า แอนิเมชันเปิดตัวครับ โอ้โห พอ โอ้โห
スーパーサイヤ人ゴッドを超えた姿だ。
โอ้โห
お互い目いっぺいやろうぜ。
โกคูยังเอาเลยเพื่อน ทำไมโกคูมึงเอาจังอ่ะ โอ้โห โอ้โห เอาเฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่พลังขึ้นเต่าเหรอ โอเคนะครับโกคูสวยนะฮะ โอ้โหมาแล้วครับ Exchange นะเปลี่ยนตัวครับ
もうちょっとやらしてくれよ。
ทำไมมัน ฉากมันโคตรนานเลยนะเฮ้ยมันทำฉากเปลี่ยนตัวโคตรนานโอ้โห มาแล้วโอ้โหโคตรสวยโคตรสวย
みたいに甘くはないぞ。
ป่าเบ้ยังไง โอ้โหต่อยโอ้โห เดี๋ยวก่อนผม อยากคอด้วยเหรอ โอ้โห เดี๋ยว เฮ้ยหมดเหรอโอ้ย โอ้โหโคตรเท่เลยผมชอบไอ้ฉากที่แบบรัวหมัดมากเลยเพื่อน เนี่ยตอนเนี้ย โอ้โห จัดเต็มโอ้แต่อันนี้จัดเต็มมาก จัดเต็มแบบจัดๆเลยอ่ะโอ้โหคือแบบ นี่ภาพ Full HD เลยปะเนี่ย <laughs> โอ้โห คือสวยครับสองตัวนี้ผ่านเลยครับ โกคูกับป๋าเบ้คือผ่านเลยฮะ โกคูก็สวยป๋าเบ้ก็สวยนะฮะแต่ถ้าไม่ตายโกคูผมนานๆจะเห็นโกคูไม่ปล่อยพลังขึ้นเต่านะฮะ ดูดิเท่นะท่านี้ดูดิ โอ้
俺様はあいつみたいに甘
ผมว่า ทุกคนน่าจะ ยับผมบอกเลยยับแม่ยับครับ <laughs> ยับแน่นอนนะครับสำหรับ2ตัวนี้นะฮะผมบอกเลยว่ายับแน่นอนนะครับโอ้โหคือโคตรเถื่อนโคตรโหดนะฮะทำให้ตายสวยมาก นะครับผมสรุปเลยแล้วกันนะครับสำหรับโกคูและป๋าเบนะครับเป็นอีกตัวละครหนึ่งซึ่งเป็นตัวละคร UR เองนะคือแบบ ผมว่าทำออกมาได้ดีนะครับผมชอบการเปลี่ยนตัวเราแบบเราห่างหายจากการตัวละคร Exchange ไปนานเหมือนกันนะนานไหมผมกำลังคิดอยู่ ก็ตั้งแต่มีเขาเรียกว่าอะไรตั้งแต่มี โกคูกับ โกคูนาแม็กกับป่าเบนาแม็กอะตัว Exchange นี่เหรอจริงๆมันก็ ผมจำไม่ได้แล้วว่ามีเยอะขนาดไหนส่วนมากมันจะแปลงร่างใช่ไหมอันนี้เป็นการ Exchange ออกมานะโอเคนะทำออกมาเยอะก็ดีนะจะได้แบบรู้สึกว่ามันค่อยคุ้มหน่อยเปิดตัวหนึ่งมันได้ถึง2ตัวอันนี้คือสิ่งที่ดีนะเพื่อนนะครับค่อนข้างโอเคผมเปิดแน่นอนนะครับแต่จะเปิดมากเปิดน้อยนะดูอีกทีนะแต่อยากได้มากเลยนะครับ2ตัวนี้ค่อนข้างแบบ แจ่มโคตรเลยนะครับคือมันเป็นตัวละครที่ผมมองว่ามันดูแลตัวเองได้สบายครับแถม damage อ่ะ ผมรับรองเลยว่า boost สูงแน่ๆครับโดยเฉพาะโกคูอ่ะผมว่า damage น่าจะเอาเรื่องนะครับผมก็ <laughs> เดี๋ยวรอตู้มันเข้ามาก่อนละกันนะผม ตื่นเต้นนะครับผมไม่รู้ว่าเซิร์ฟ global มาด้วยหรือเปล่านะครับแต่เห็นมีจะเซิร์ฟ Japan น่าจะเซิร์ฟ Japan นะครับผมก็ผู้เล่นเซิร์ฟ global ช่วงนี้ก็เก็บเพชรไปเนาะเดี๋ยวก็จะเดือน7แล้วนะครับไม่มีเวลาให้คุณได้เตรียมเพชรแล้วเนาะเดี๋ยว7ปีมาแล้วคุณไม่มีเพชรเปิดนี่ช่วยไม่ได้นะครับผมก็เหมือนเดิมครับใครนะครับที่ผมที่ชอบคลิปแบบนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผมเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม